บ่ทันเนาะค่ะเนาะคำเห็นกับข้าวขยะกินก็อ่านบ่ทันอีกคือเก่าขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อ อันพี่สำนิดก็สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สาน้องยาเฮเลนา อันสาวงามแห่งเมืองอุบลค่ะแห่งเมืองอุบลราชธานีขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาสายไม่เป็นไรค่ะรักเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ พี่สาวมาเปิดตายถ้าพี่สาวบอกว่ามาก่อนเพื่อนเลยค่ะค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะกระทรวงลายของทอนนะคะพ่อน้องภูสมตาก็กำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยพี่ยายลีน่าก็เชิญเขาก็กำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยทักทายเพื่อนๆรอบห้องค่ะพี่อรันสิทธิโคนะคะพี่ยายลีน่าก็พี่ลานสวัสดีค่ะใช่ไหมไปแล้วค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ อันคุณลุงทวีก็ยินดีด้วยนะครับคุณยุพินทักตอบกับพี่ยุพินนะคะยินดีด้วยนะคะพี่สมบัติก็ยินดีด้วยกับพี่ยุพินนะคะพี่สำนิดก็สวัสดีค่ะคุณสมานทักทายพี่สมานนะคะพี่สมานก็ทักทายพี่พี่ยุพินบอกว่าใช่ค่ะโอเคค่ะพี่รับทราบค่ะ ขอบคุณนะคะ พอรอทอดลงแต่ ใช่ไหมทอดลงแต่เข้าไปเบิงพี่เบิงน้องค่ะดีค่ะเข้าไปบ้านพี่ๆทุกคนค่ะเปิดนิดเสริมนะคะนิดบ้านบกขืนค่ะเข้ามาเปิดพร้อมกันกสิมเหมือนคุณยุพิน จังเลยจ้าเฮงเฮงนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะขอบคุณเย็บผ้าอยู่ค่ะ นึกได้ขวดโทรศัพท์มาใช่ไหมคะพี่ เห็นเปิดประตูโอ้สำหรับข่าวดีค่ะดีใจนะคะได้งานแล้วจ้าทุกคนเย่ดีใจด้วยนะคะพี่เรามาต้องสวัสดีพี่สมบัตินะคะ พี่อุทยานพาประจงก็อยู่ดีมีแรงค่ะคุณสมบัติพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะคุณเฮลีน่ามาน้ำหลังกัดดีใจเหมือนเดิมค่ะขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆทุกคนค่ะ พี่ยาเฮลีน่าก็ทักทายค่ะเนาะพี่อรันก็สวัสดีค่ะคุณสงวนสีน้อยสมบัติร่วมคำทักทายจ้าพี่สงวนนะคะพี่สำนิสำนานก็สวัสดีค่ะคุณลุงททันค่ะพี่ขอบคุณนะคะมาแล้วก็ยินดีต้อนรับค่ะขอสู่ของไหลของน้องนะคะพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะแม่ยุพินสวัสดีพี่ยุพินกองศิลป์นะ ทอดขันให้แป๊บหนึ่งค่ะขอบคุณนะคะสวยทุกวันเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ยายลีน่ากำลังรับชมสวัสดีค่ะพี่ยาสวัสดีนะพี่ทุกคนค่ะ เพราะว่าปกตินะคะสิ้นเดือนกับวันที่ อัน วันที่แห่งเมืองบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะขอบคุณนะคะ กำลังใจจากทุกคนนะคะดีใจเหมือนกันค่ะพี่สำนิสำนานก็ไอรีน่าก็ตอบกับพี่ยุพินศักดิ์ศิริกุลนะคะไหว้ค่ะพี่พี่อุทยานบาประจงสวัสดีค่ะน้องทอนสวัสดีค่ะพี่อุทยานยินดีต้อนรับนะคะหยอกหยอกค่ะ ยิ่งกว่าได้แต่งงานใหม่อีกค่ะพี่ถ้าพี่ได้งานนะคะน้องก็ดีใจนำค่ะพี่ยายลีน่านะคะเดี๋ยวหนูไปโทรหาค่ะพี่ยุพิน โอเคเลยค่ะพี่ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราจะพี่อรันก็สวัสดีจ้าคุณสงัดคุณสมานก็สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะรอบห้องใช่ไหมคะไหว้ค่ะ ทุกคนตอบกับพี่ยุพินนะคะเยี่ยมเลยค่ะได้งานเนาะค่ะเนาะพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะพ่อสงัดพี่ยายน่าก็สวัสดีค่ะพี่สังค่ะพี่สำนีสำนานพี่สวรรค์ก็สวัสดีค่ะคุณวศิราพรน้องอ่านมาท่านขออภัยด้วยนะคะเด้อไปแล้วค่ะ พี่สำ <laughs> ก็ยองเองเนาะค่ะเนาะ กำลังใจให้กันและกันเสมอค่ะน้องสาวขอบคุณค่ะพี่อลานขอบคุณนานพี่สำนีสำนานก็สวัสดีค่ะแม่สมภาคตอนนี้เจ็ดดวงตาแล้วก็อีกสี่ท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาวันนี้ เดี๋ยวจะไปดูนะคะพี่ไปดูซอม อันเพื่อนอื่นมาเนี่ยก็ ซ่อมผาบอกค่ะเพื่อนอื่นเนาะเช่นกันค่ะพี่ยานะคะคุณลุงทวีก็สวัสดีครับคุณสำลีครับ ทักทายพี่สำลีนะคะพี่สงวนก็อลานสิทธิโคตสวัสดีจ้าลิกุลนะคะ พี่สมบัติร่วมคำกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยพี่อุทยานพาประจงก็ทางพี่บอกขึ้นพี่สมบัติก็ยินดีด้วยกับพี่ยุพินนะคะพี่สำลีก็สวัสดีค่ะคุณสมานทักทายพี่สมานนะคะพี่สมานก็ทักทายพี่ อยู่ไกลกันค่ะเพราะไรอีกเนาะค่ะเนาะ พี่สมบัติร่วมคำก็สวัสดีค่ะคุณอุทยานสวัสดีพี่อุทยานพาประจงนะคะตอนนี้ท่อนกระหีนะคะกำลังใจนะคะ พี่สำนีสำนานก็สวัสดีค่ะแม่อุปกรณ์เนาะค่ะเนาะก็เย็นสบายเลยนะคะ พี่ยายลีน่าก็ทักทายจ้าคุณเทพทักทายพี่เทพนะคะพี่สำนีสำนานเนาะค่ะดีใจค่ะ ดีใจมากเลยค่ะพี่อรันก็สวัสดีค่ะคุณสมภาคจ้าคุณลุงทวีก็สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะชาวเรียวชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ ชาวเฟซบุ๊กนะคะทั่วโลกเลยนะคะทอนกะไลอยู่ที่เขาใหญ่ปากช่องเพิ่นมาก็ดีใจนะคะพี่ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าคือสิบ่ทันละเขาเนาะค่ะพี่เนาะก็ดีใจนะคะที่มาเปิดตาให้น้องขอบคุณค่ะ พี่ยุพินคองศิลป์ก็สวัสดีจ้าคุณสำลีสวัสดีค่ะคุณลุงทวีขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีครับน้องทอนสวัสดีบ้านแล้วค่ะ ต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะก็สู่ของไหลเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็สวยสดงดงามเหมือนเดิม <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ยุพีพี่ยายน่าก็ ว่า หมดแล้วน้องยาต้องไปซื้อใหม่ใช่ไหมคะพี่สวัสดีค่ะค่ะน้องวัศิลาพรค่ะพี่ยายน่าก็สบายดีน้องวัศิลาพรพี่สำลีก็สวัสดีค่ะแม่ยุพินศักดิ์เสรีกูลจ้าพี่สมนีน่าก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สงวนสีน้อยนะคะคุณลุงทวีก็สวัสดีครับคุณสงวนครับทักทายพี่สงวนนะคะ ขอบคุณเจ็ดดวงตาเจ็ดดวงใจอุทยานจ้าพี่ยุพินก็ ใช่ไหมโอ้พันทอนทักทายเช่นกันนะคะ พี่ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็อากาศเหมือนครึมๆอยู่นะคะ พี่ ขอเซ็นเข้าไปเบิงพี่เบิงน้องค่ะดีค่ะ เข้าไปบ้านพี่ๆทุกคนค่ะ เปิดนิดเสริมนะคะนิดบ้านบ่ขึ้นค่ะ เข้ามาเปิดพร้อมกันกับจิหมดกำลังใจนะคะบ่แม่นมากไกลแล้วค่ะอุ้ยสามสิบห้านาทีแล้วค่ะ พี่ๆทุกคนวันนี้น้องก็สิขอลงตะไหลแล้วนะคะ ทุกคนค่ะพี่ยุพินก็อรันสิทธิโคตรขอบคุณจ้าคุณอรัมเหมือนคุณยุพิน จังเลยจ้าเฮงเฮงนะคะเฮงเฮงปังปังๆนะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาสายไม่เป็นไรค่ะรักเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ พี่สาวมาเปิดตายถ้าพี่สาวบอกว่ามาก่อนเพื่อนเลยค่ะ เหมือนคุณยุพิน จังเลย จ้าเฮงเฮงนะคะเฮงเฮงปังปังๆนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ เข้ามาไม่ทันค่ะไม่เป็นไรค่ะ พี่ยุพินได้งานแล้วค่ะ พี่เย่ดีใจด้วยนะคะ พี่ขอบคุณนะคะ เจ้าของที่รับพี่ทั้งลีกูลนะคะ พี่สมบัติร่วมคำกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อย พี่อุทยานพาประจงก็ทางพี่บอกขึ้นดีนะคะ พี่ๆทุกคน คุณลุงทวีก็สวัสดีครับ คุณอรันครับพี่อรันก็สวัสดีค่ะ คุณยุพินจ้าดีใจด้วยนะคะ เหมือนกันค่ะ แต่ก็ยังหลาบลื่นทุกอย่างเนาะค่ะเนาะขอให้วันนี้หลาบลื่นด้วยเด้อทอนก็ดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณอุทยานงานเนาะค่ะดีใจค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ พี่อรันก็สวัสดีค่ะ คุณสมภาคจ้า คุณลุงทวีก็สวัสดีครับ คุณสมบัติครับทักทายพี่สมบัตินะคะ เขาบอกว่าเขารับตั้งแต่ได้คุยกันทางโทรศัพท์เลนแค่สี่ดวงตาหนึ่งนะคะ ทุกคน แต่กระทักน้องหลายคนอยู่เนาะค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะฐานีดไปเรื่อยๆเนาะค่ะถ้าเดี๋ยวยกค่ะคุณลุงค่ะขอบคุณค่ะ แต่ก็ดีใจนะคะ พี่สมภาก็สวัสดีค่ะพี่ตอบกับพี่ยุพินนะคะ พี่สมบัติก็โซ่บาทที่นี่น้องก็ยังบ่ทันละอันนี้นะเย่เดี๋ยวหนูเดินไปหาค่ะ เห็นไหมพี่ยาก็บอกว่าพี่รันอยู่นี่ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาสายไม่เป็นไรค่ะรักเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะ พี่สาวมาเปิดตายถ้าพี่สาวบอกว่ามาก่อนเพื่อนเลยค่ะเทพค่ะทักทายพี่เทพนะคะวชิราพรก็สวัสดีค่ะ พี่สาวคนสวยค่ะ ทักทายพี่สาวคนสวยนะคะ พี่นายช่างไม่ช่วยแม่รักษาศีลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะรวดเร็วมากเลยค่ะ พอน้องผู้สมตาคริสเมนพุลอยเขามาซื้อเนาะค่ะกับไม่เป็นไรค่ะ ทักทายสบายดีค่ะค่ะลำมาหลายหมื่นเลยเนาะค่ะสิได้ข่าวเปาะสองเปาะก็สิหลายเลยเด้หนูว่าเนาะ นั่นพ่อเปาะสองเปาะก็ร่วมใส่ถุงกระแบกไปกับบ่ได้นะคะ มีข่าวดีมาบอกด้วยใช่ไหมคะพี่เยดีใจด้วยนะคะวชิราพรก็ทักทายสบายดีรอบห้องนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วลิกูลนะคะ พี่สมบัติร่วมคำกำลังรับชมเชิญเข้ากล้องหน่อยพี่อุทยานพาประจงก็ทางพี่บอกขึ้นพี่อืมไปแล้วค่ะพี่ยาก็สวัสดีค่ะพี่สง่าสวัสดีค่ะพี่สงวนสีน้อยค่ะกำลังรับชม พี่ยุพินศักดิ์เสรีกุลก็เยี่ยมเลยค่ะน้องสวยไปหมดทุกวันค่ะพี่ขอบคุณนะคะพี่สาวขอบคุณมากค่ะ วันนี้อุ้ยหลายเลยนะคะพี่เดี๋ยวยกค่ะคุณลุงค่ะขอบคุณค่ะแต่ก็ดีใจนะคะพี่สมภาก็สวัสดีค่ะพี่ตอบกับพี่ยุพินนะคะพี่สมบัติก็สำลิดสำนานสวัสดีค่ะแม่สำลิดจ้าพี่อรัญสิทธิโคตนะคะวชิราพรก็สวัสดีค่ะพี่อรัญสวัสดีพี่